ก่อน เมื่อวานนี้4 โมงเย็นไฟไหม้โบสถ์วัดคลองเขนงที่ศรีสำโรงสุโขทัย โบสถ์เนี่ยเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโตอายุกว่า 400 ปี ไปถึงปรากฏว่ายังเคราะห์ดีนะครับว่าดับได้แล้วนะครับเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย
แต่ว่าก็ทำให้ภายในของโบสถ์เสียหายไปเกือบทั้งหลังนะคะเจ้าอาวาสวัดคลองเขนงบอกว่าก่อนเกิดเหตุอยู่ในห้องทำภารกิจตามประจำวันตามปกติค่ะจนกระทั่งสัก4
โอ้เหรอฮะอ๋อ
โมงเย็นเห็นควันพวยพุ่งออกมาจากด้านบนของหลังคาโบสถ์ก็เลยรีบโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือประสานรถดับเพลิงในพื้นที่แล้วก็วิ่งออกไปเรียกพระลูกวัดพร้อมกับชาวบ้านมาช่วยกันขนย้ายสิ่งของนะคะก็พากันหิ้วน้ำเข้าไปสกัดเพลิงที่ไหม้บริเวณโต๊ะหมู่บูชาค่ะโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยเต็มไปด้วยดอกไม้พลาสติกแล้วก็ดอกไม้สดนะคะไฟลามรวดเร็วแล้วก็ลามไปที่องค์พระแก้วมรกตเสียหายทั้งองค์ด้วย
โอ้เสียดาย
ลามไปที่ผนังพัดลมอีก10 เครื่องก็ได้รับความเสียหายนะคะ
คาดการณ์ว่าจะมาจุดธูปเทียนเนี่ยน้องไบรท์
ใช่เพราะว่าจุดต้นกำเนิดของไฟก็อยู่ที่บริเวณโต๊ะหมู่บูชานี่แหละค่ะ ก็น่าจะมีการจุดธูปเทียนกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโตนะคะ จริงๆแล้วในโบสถ์เนี่ยไม่อนุญาตให้จุดธูปเทียนกราบไหว้นะคะ
แล้วมาจุดกันนี่นะสิ ให้เฉพาะวางดอกไม้ใช่ไหม
ใช่
ดูสินี่แล้วมาไหว้ขออะไรกลายเป็นว่าไฟไหม้ซะแทนแล้วเนี่ย
คือในโบสถ์ทำด้วยกระจกทั้งหลังนะคะก็เลยห้ามจุดธูปเทียนปรากฏว่ามี
เสียหายหมด